มากินมาม่านำกัน มาม่าหมูสับ ซื้อมาม่าเกาหลีมากินกันนะปะปะปาดบัดนี้ เพราะฉะนั้นมัน เต็มมือคือแค่ ไปเบื่อกับเขาวไปได้กินมาม่า โอ้ตายตาย หลายพูดว่าบัดนี้ แซ่บ มันมีหม่องนั่ง มีหม่องเดียวเท่านี้ละเย็น หม่องอื่นร้อน โอ้ตาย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  กินแต่มาม่า คนอื่นเขาเลยสิว่าขี้ถี่เนาะ เขาไม่ได้ขี้ถี่เด้อไปกินซื่อๆมาม่า ข้อยอยากข้อยก็กินเนื้อข้อยก็กิน กินทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ตอนนี้อยากกินยำปู อยากกินยำปูทะเล อยากจะกินยำปูทะเล ซื้อไม่เย่กินนี่เด้อบักหลาเย่อยากยำปูทะเล บักหลาก่อนคำก่อนแก้ว อันว่าข้อยนี้เป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ตายเบิด ข้อยก็อยู่โตคนเดียว มาบัดนี้ข้อยก็อยากได้รถเด้ ข้อยสิซื้อข้อยก็เสียดายเงินข้อย จักว่าสิเฮ็ดจั่งใดน้อยแอนเอ้ย ถึงอยากได้ถึงบ่อยากได้ หันซื้อรถแล้วก็ย้านเงินเบิด อันขี่เก่าๆข่อยก็ย้านข่อยตายกลางทาง คนก็สิได้ประกันก่อน <coughs> พี่น้อง ข่อยเว้าหนึ่งให้ฟังเด้อ ข่อยนี่ขี้โรคหลาย ผู้ใดก็เฮ็ดเอาประกัน เขาเจ้าสิว่าข่อยสิตายมื้ออื่นมื้อฮื้อนี้หรือใดบุ แต่ว่าตายก็ตายเขาว่าตายเขาบ่เสียดายหรอกเกิดโดนละ เห็นเบิดละ อันว่าเงินแสนเงินล้านข่อยก็เห็นหมดแล้ว ข่อยกินทุกอย่างยังแต่ปิงทะเลข่อยบ่กล้ากิน เรื่องห้าง ซีนดิบซีนดอกก็กินเบิด บ่กล้ากินได้ปีนทะเลเขาย่านเขาหักเขาสั่งมาข้อยก็บ่กล้ากิน จระเข้ผัดพริกไทยดำข้อยก็กินมาละ ข้อยติดผู้สาวกำแพงเพชร สาวแน่นเขาพาข้อยไปกินไปไทยอันอาเซีย ปอกุ้งเผาดมสุกยันวงยันว่างข้อยไปมาเบิด เคยเที่ยวเกียงยังเนี่ย เพื่อนข่อยมีฮอดคนดีไปหาคนชั่ว มันขึ้นอยู่กับตัวเฮาเองว่าสิเป็นนำเขาบ่น้อ อยากได้รถก็อยากได้แฮง แต่ก็ย้านเงินเบิด ถ้าเงินหมดแล้วมันก็สิลำบาก นะแอนเอ้ย ขันเจ้าบ่ตายเจ้าก็อดสาไว้ก่อน ใจเย็นเย็นเจ้าก็สิได้เอง ปาจิโลสปอร์ต ใจเย็นเย็นแอนใจเย็นเย็น วันสิซื้อปาจิโลซื้อโทรศัพท์ไปบักฟิโนก่อนเด้อแอน อันว่ารถข่อยก็ห่างขี่กลับบ้านก็ถึงอยู่นะบ่เคยตายกลางทางจักเทีย ห่างแต่ข้างนอก ตัวเล็กเห็นจิบนี่ตัวเล็กคือสิปล่อยเนาะ มันทั้งกินทั้งดำมันเป็นประสาทบ่ที่ว่าเลยเนี่ย อันเป็นประสาทกับประสาทน้อยๆย่านแต่เงินหมด ขี้ที่กะขี้ที่พูดเด้อแอน เงินคำเป็นของหายากคันบ่ตายก็หาได้คือกัน ข้อยสิกินมาม่าซุมื้อซุมื้อข้อยสิประหยัดเงิน ไปขมาผู้สาวสีเกต เขาก็เว้าม่วนม่วน พี่แอน จังซุนจังซีแม่นเขาอยากได้นาฬิกาหลุยบุเขาเว้าม่วนปาน พี่ งอนพี่ไหมพี่กอด ไปก็ถามเขาเขาก็บอกว่า บ่งอนดอก อันสิกอดก็กอดไปโลดเด้อแอน โอ้ยที่กินบ่เบิดแล้วเบียร์สามตอนอดสากันเด้อย่านหัก มันเป็นอิหยังดอก อืม ครับพี่พี่น้องป้องไปไปละอืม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